สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเขาทุเรียนเนาะ วัดสีชมพูนะที่เขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็ นี่ก็คือเป็นทางเข้าวัดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูโบสถ์ตรงนี้ก่อน สวยมากเลย สีชมพูล้นๆเลย ตัวเองระวัง ตรงนี้จะมีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่มากเนาะ วัดกว้างมากทุกคน แต่ที่นี่คือทุกอย่างเป็นสีชมพูนะ ไปเราขึ้นไปดูด้านนี้กันก่อนนะ นี่ทุกคนถ้าขึ้นมาได้ครึ่งทางก็มองลงไปตรงนี้สวยมากเลยครับ สวยนะจริงๆนะ สวยมากสีชมพูเลย สีชมพูแป๋นเลย โอ้โห โบสถ์ด้านบนนี่อลังการเลยตัวเอง มาดูดิเนี่ย พญานาคด้านบนเนี่ย สวยกว่า นี่ทุกคนสวยมากเลยว่ะ ไปเราวนดูทางนี้ก่อนนะ เดินขึ้นมาทางนี้ก็ได้นะ สมมติว่าเราจอดรถด้านล่างนี่นะ นี่จริงๆแล้วประตูที่เราเข้ามาเมื่อกี้อยู่ทางนี้เนาะ ประตูก็เป็นสีชมพูนะทุกคน นี่สามารถจอดรถด้านล่างนี้ได้ เนาะ สวยสวยทุกคนสวย เนี่ยวิวตรงนี้ก็สวยมากเลย เห็นไหม เห็นภูเขาเต็มๆเลย นี่โบสถ์นี่สีชมพูล้นๆเลยนะ เห็นไหม สวยมากทุกคน ไปเราไปดูจุดตรงนี้กันนะ คืออะไร ทางนี้จะเป็นทางไปนะ อ๋อ นี่ก็เป็นศาลาเจ้าพ่อเนาะ โอเค ไม่เป็นไร ตรงนี้เราจะไม่เข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูในโบสถ์สีชมพูตรงนี้นะทุกคน สวยมาก อลังการ อลังการใหญ่โต ไปทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูด้านในนี้นะ ช้างน่ารักเลย นี่ทุกคนด้านในนี่สวยมากเนาะ รอบๆด้านนอกนะ นี่พญานาคนี่เขาทำให้สวยมากนะทุกคน จะมีอยู่7หัวนะพญานาค7หัว นี่ก็จะเป็นประตูเนาะเดี๋ยวไม่รู้จะเข้าไปไหนนะเข้าป่า ก็ทำไว้ประมาณนี้นะ ก็เดินอ้อมด้านนอกได้ทุกคน สวยทุกคนสวยสวยมากนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันอีกที่เนี่ยที่นี่เขาบอกว่าที่เป็นห้องน้ำที่ว่า อลังการมากอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ น่าจะอยู่ด้านล่างนั่นแหละ นี่ก็เราขึ้นมาที่โบสถ์นี้ก่อนเนาะ สวยมากทุกคน มาเราเดินออกไปทางนี้ได้นะ แต่ที่นี่ถ้าเราขึ้นมาปุ๊บก็จะมีบริการถ่ายรูปให้นะสมมติว่า ถ้าเราไม่อยากถ่ายก็ได้นะถ้าเราจะถ่ายก็ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวยังไม่ได้ถามดูเลย จะมีประมาณนี้ทุกคนเนาะ ไปเราไปดูจุดไฮไลท์ที่เราบอกนั้นนะ แต่ที่นี่แปลกอีกอย่างนะที่นี่ชื้นมากเลยนะดูที่พื้นนี่ดิเนาะ เขียวเลยนะคล้ายๆเป็นตะไคร่น้ำเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงนี้ก็จะมีทางที่ขึ้นไปตรงนี้ไม่รู้จะขึ้นไปไหนนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พระเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้ก่อน สวยทุกคนนี่คือเก่าแก่มากเนาะ นี่นะมีโบสถ์นี่คือโบสถ์เก่ามากนะ200 กว่าปีแล้วนะนี่ที่หลวงพ่อเขาบอกที่นี่นะ ก็ข้างในก็จะเป็นพระที่ว่า รูปที่เก่าแก่มากนะทุกคนก็200 กว่าปีก็ไม่ธรรมดาแล้วเนาะ ไปเราขึ้นไปดูตรงนี้กันนะที่มีพญานาคสีชมพูขึ้นเลย ด้านบนนี้จะมีอะไรเราไปดูกัน ไปดูด้วยกัน
สีชมพู
ไปดูกันตรงนี้มีอะไรไม่รู้
โอ้โหนี่น่าเดินนะเธอเอาไหม
ไปเราขึ้นไปดูตรงนี้กันเนาะ
มันเป็นไงมันร้อนเหรอ
ระวังลื่นนะ อ๋อเดี๋ยวตรงนี้จะคล้ายๆเป็น รอยพระพุทธบาทอะตัวเอง ตรงนี้ก็จะมีแต่กิ่งไม้หักอะไรพวกนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทนั่นแหละทุกคนรอยพุทธบาท ใช่นี่ ข้างในนี่นะ โอเคตรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยว พาไปดูกันอีกจุดหนึ่งเนาะ
ติดขอกระเป๋ากูก่อน โอ้กล้องมาก
ที่นี่คือชอบทางขึ้นลงนี่แหละนะเขียวดีแต่เดี๋ยวนี้ มันคล้ายๆเป็นตะไคร่น้ำเหรอ
เออโอเคนะ
เออ
เขาเรียกมอสมอส
อ๋อเขาเรียกมอส เดี๋ยวได้กิ่งไม้หักไว้เยอะเลยก็เลยมันแบบ ลมพัดไว้แรงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ เมื่อคืนก็ลมแรงนะเมื่อคืน
อะไรนะ
เออเราพักที่นี่ลมคืน
อุ้ยเขียวมากเลยอ้วนแงะไปหน่อยได้ไหม
ลมแรงมาก
ปลูกได้นะเนี่ย
<laughs>
อุ้ยเขียวมากเลยอ่ะ
เออเขียวจริงๆเลยนะ
แสดงว่าสมบูรณ์มากสมบูรณ์
ชื้นมากเลยอะที่นี่ ไปเราไปดู ห้องน้ำนั้นกันอลังการกัน
ซ้ายมือนะโยมนะห้องน้ำโยมผู้หญิงสองประตูข้างหน้านี่จ้ะ
นี่ทุกคน ห้องน้ำสุขาติดแอร์ อยู่ในอาคารนี้ ไปเราไปดูกันนะที่จุด ที่เขาบอกว่าอลังการไฮไลท์
ห้องน้ำโยมผู้หญิงสองประตูข้างหน้านี่จ้ะโยมผู้ชายเดินตรงเข้าไปในสุดโน้นเลยจ้ะโยม
นี่
สำหรับห้องน้ำโยมผู้ชายเดินตรงเข้าไปในสุดโน้นเลย
อ๋อ นี่สุขาหญิงอยู่นี่นะ
ข้างหน้าตรงจุดนี้เป็นห้องน้ำโชว์นะโยมนะข้างหน้าตรงจุดโน้นจะเป็นห้องน้ำโชว์นะโยมห้องน้ำแดงทองหน้าห้องน้ำสีชมพู
เราไปดูดิ ตรงนู้นใช่ไหม ไปเข้าไปดูกัน
เข้าไปชมได้ถ่ายรูปได้ โยมเราจิตส่วนตัวเสร็จแล้วนี่ไปตรงนี้ทำบุญทานถวายสังฆทานการอบน้ำมนต์
นี่อยู่ด้านในนี่ทุกคนอยู่ด้านในนี่นะ ที่เป็นห้องน้ำที่ว่า
ก็เปิดให้เกิดเจริญพรได้นะโยมนะทำบุญทานถวายสังฆทานได้
ที่สวยๆอ่ะ
ตามกำลังศรัทธานะโยม
ไปเราไปดูกันนี่ เห็นไหมมีหลายห้องเลยนะ นี่เลยทุกคน <laughs> ที่เขาว่า อลังการใหญ่โต ก็ถือว่า นี่เห็นไหม เปิดไว้นะเนี่ยเขาเปิดประตูไว้ แต่ก็คือว่าทำโชว์เฉยๆนะทุกคนคือแบบว่าเรา เข้าไม่ได้นะก็ถึงก็แบบทำสวยงามนะ สวยๆทุกคนสวยอันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งนะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสีทอง เห็นเปล่า ว้าว สีทองนี่อลังการมากเลยนะ ดูไปแล้วหรูหรามากเลย โอเคตรงนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งทุกคน อันนี้เป็นสีอะไรวะ อันนี้คล้ายๆเป็นสีเงินเนาะแต่ว่าสี เงินบอลนะ ชักโครกดิ ชักโครกชักโครก สวย นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะทุกคน สวยมากเลย โอเคนะ ที่นี่ก็วัดเขาทุเรียนนะ วัดเขาสีชมพูนะทุกคน สวยมาก สวยมากทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ ที่นี่วัดเขาสีชมพู วัดเขาทุเรียน ที่นี่ก็ประมาณนี้แล้วนะทุกคน ก็ถือว่าสวยมากนะ ที่นี่จุดเด่นก็คือทุกอย่างจะเป็นสีชมพูนะทุกคนนะ เพื่อนๆใครที่ชอบนะ ก็มาเที่ยวมาแวะชมทำบุญกันได้นะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้านะว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ สำหรับทริปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ